หวัดดีสกาย ผมพร้อมทะยานขึ้นฟ้าแล้ว
ดีเลย เพราะซูซาน่าเพิ่งสั่งพัสดุจากไวโอมิงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา
ที่ไวโอมิงมีอะไรบ้างอะสกาย
เยอะแยะนะเจษตั้งแต่ภูเขาที่สูงเสียดฟ้าอย่างเทือกเขาทีทอนไปจนถึงทุ่งหญ้าที่สงบสุขที่มีฝูงควายไบซัน
ผมอาจจะได้เห็นควายไบซันด้วยอะ
นายต้องไปเที่ยวสวนสนุกย้อนยุคที่ชื่อคาวโพกคาราลซูซาน่าอยู่ที่นั่น เพราะงั้นควบไปเลย
ควบอะไรนะ
<laughs> ควบไปเลย พวกคาวบอยพูดคำนี้เวลาพวกเขาออกเดินทาง
ถ้างั้นก็ควบไปเลย
โอเค เข้าประจำที่เจ็ต เจ็ตเตรียมตัวเหินฟ้า
ได้เวลาขึ้นบิน ไปละไวโอมิง สวัสดีไวโอมิงเทือกเขาทีทอนและสวัสดีควายไบซันด้วย
มาดูกัน หนูมีรอยเท้าบูทคาวบอยแล้ว หมวกนายอำเภอทรงคาวบอย
แล้วก็อย่าลืมตราของเจ้าหน้าที่ด้วยล่ะ <laughs>
ขอบคุณค่ะคุณลุง แต่ว่ายังขาดอีกอย่างนึงอะนะ
พัสดุมาส่งแล้วครับ
แล้วมันก็มาถึงแล้ว ยิปปี้ค่าเย่
ฉันคือเจ็ตตรงเวลาทุกๆครั้ง
หวัดดีเจ็ตฉันคือนายอำเภอซูซานน่า นี่คือลุงของฉัน ชื่อไวบิลบิสตัน
หวัดดีสหายเครื่องบิน
สวัสดีวายบิล นายอำเภอ นี่พัสดุของคุณครับ
ห่วงเชือกสีทองของฉัน ทีนี้ฉันก็แต่งตัวเต็มยศพร้อมไปไร่ปศุสัตว์แล้ว ยี่ห้า
คุณพระ เธอคือปรมาจารย์ควงเชือกบ่วงบาแต่ทำไมต้องสวมชุดนายอำเภอ
นี่คือชุดไปสวนสนุกย้อนยุคที่ชื่อคาวโพคารอลซูซาน่าคือนายอำเภอคนใหม่
ฉันทำงานวันนี้วันแรก นายอำเภอต้องดูแลความปลอดภัยและดูว่าพวกเขาได้รับความสนุก
ขึ้นหลังมาเลยครับท่านนายอำเภอข้างนอกมีคนต้องการความช่วยเหลือจากท่าน
โอ้บัตเตอร์คัพ
<laughs> ฮะเป็นม้าแคระที่ฮึกเหิมดีจัง
อยากเป็นผู้ช่วยฉันไหมเจส
ผู้ช่วยเจ็ตอย่างนั้นเหรอฮะฟังดูดีชะมัดเลยนั่นเนี่ย
อย่าลืมหมวกประจำตำแหน่งและบ่วงเชือกด้วยล่ะ
ผมมีบ่วงเชือกด้วยเหรอครับ ยิปปี้เค
ยุบยุย
<laughs> ไม่ต้องห่วงเจสฉันจะสาธิตการใช้เชือกบัตเตอร์คัพควบไปเลยลุยได้ ตรงโน้นเป็นหน้าผา ที่ทาสีเอาไว้อย่างสวยงาม และที่อยู่ตรงโน้นก็คือหินรูปควายไบซัน
หินรูปควายไบซัน <laughs> โอ้ซูซาน่า ฉันหาแม่ของฉันไม่เจอ
แม่หายตัวไปเหรอแม่จะไปอยู่ที่ไหนได้
แคเมนไทน์ออกมาเถอะออกมาเถอะออกมาเถอะจ้า
แม่เธออยู่นั่นไงเคลเมนไทน์
เธอนั่นแม่ของฉัน
โอ้ เคลเมนไทน์ลูกรัก ขอบใจนะนายอำเภอสุซาน่า
ฉันแค่ทำไปตามหน้าที่ค่ะ และนี่คือสิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดในคาวพกคาราทางรถไฟราวไฮท์ หวัดดีเคทชิกะชะพร้อมพ่นไอน้ำหรือยัง
พนันได้เลยบักการูขึ้นรถเลย
ไอหนักมากเลยนะเคทถึกกระชาก
ฉันต้องขับเคลื่อนด้วยถ่านหินน่ะนะ
น่าเสียดายที่เธอใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไม่ได้นะ
ใช่พลังงานแสงอาทิตย์คือการเปลี่ยนแสงแดดให้เป็นพลังงาน
ฉันไม่ได้ถูกสร้างเพื่อใช้กับพลังงานแสงอาทิตย์นะสิ
บางทีผู้ช่วยเจ็ตอาจจะช่วยได้ถึงเวลาเรียก Superwings แล้วล่ะ
Superwings เหรอ
เพื่อนสุดเจ๋งของฉันที่จะมาช่วยเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องการพวกเขา เรียกฐานตอบด้วย
ฐานปฏิบัติการเจ็ตมีความท้าทายมาให้ฉันช่วยแก้ปัญหาเหรอ
ซูซาน่าอยากช่วยเคสฉุกกระชักถ่านหินทำให้เธอไอน่ะ
ใครสามารถทำให้เจ้ารถจากขบวนนี้หายไอได้บ้างนะ ยิปซี่ไง จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ควรเรียกหาเมื่อมีอาการไอ และดอนนี่เขามีเครื่องมือสุดเจ๋งที่แก้ไขเหตุร้ายได้
ไปช่วยรถไฟ กันเถอะ
ซูเปอร์วิงส์มากันหรือยังอะเจส
เอานั่นดิซซี่กับดอนนี่ ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย
ดิซซี่แปลงร่าง ดอนนี่แปลงร่าง
ฉันคือดิซซี่สุดเจ๋งและฉันพร้อมสู้ภัยแล้ว
หมอดอนนี่มาแล้วฉันพร้อมบันดาลให้ทุกสิ่งเป็นจริงได้ด้วยกล่องเครื่องมือสุดพิเศษ ปฏิบัติการสร้างแผงโซล่า
ได้เวลาอัปเกรดแล้ว พลังบวกเพื่อ ยี่ห้า
ยูฮู ขอเสนอเพชรกระทักสุดยอดพลังแสงอาทิตย์
คุณพระช่วย
ขึ้นรถเลย ฮะคุณพระอาการไอของฉันหายแล้วล่ะ ขอบคุณนะหมอ ฉึกกระฉักออกเดินทางกันเถอะ ยิปปี้ยี่ห้า
ทีนี้ฉึกกระชักก็วิ่งโดยใช้แสงแดดได้แล้วสุซันนา
ขอบใจนะซูเปอร์วิงส์
ฉึกกระฉักวิ่งไปภายใต้ดวงอาทิตย์สนุกจังเลย โอ้โอ แดดตอนเที่ยงเนี่ยแรงเกินไปแล้วล่ะฉันวิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้นทุกที ฉันจะเสียหลักแล้วโอ้โอ้โอ้ นายอำเภอซูซานนาช่วยด้วย
เจ็ทเกิดอะไรขึ้นในเมืองคาวบอยอย่างนั้นเหรอ
ผมไปดูให้ครับนายอำเภอ เฮชกระชักวิ่งเร็วเกินไปเธอกำลังจะตกรางแล้ว
บัตเตอร์คัพ ควบไปเลยไปหาเพชรฉึกกระฉัก
โอ้ถ้าหากฉันหยุดไม่ได้เราจะต้องพุ่งตกหน้าผานกฮูกแน่ๆเลย
ค่อยดึงแรงๆเลยนะ
นายอำเภอซูซาน่า มาแล้ว ดอนนี่ นายสร้างทางรถไฟได้ไหมผู้ช่วยเจ็ตวางรางกลับไปทางคาวโพกของเรา
หมอดอนนี่ทำได้
ผู้ช่วยเจ็ตสปีด
หมอดอนนี่ทำได้ปฏิบัติการต่อรางรถไฟ
เราต้องหันขบวนชิกฉักไปอีกทางนะนายอำเภอ
เรื่องนี้ต้องอาศัยทีมเวิร์ก คาวโพกทั้งหลายโยนบ่วงคล้องหินรูปควายไบซัน โยนห่วงออกไป
โยนห่วงออกไป
สำเร็จแล้ว
นายอำเภอสุสนาสำหรับการที่ช่วยคาวโพคารอไว้ผมขอตั้งฉายาท่านและผู้ติดตามว่ากองกำลังซุปเปอร์เซเว่น
ฉันคิดว่างานเราเสร็จสิ้นแล้วล่ะ
มีความสุขนะซุปเปอร์วิงส์ลาก่อน
ซุปเปอร์วิงส์
ส่งของเรียบร้อยแล้ว เจอกันนะ ยิปปี้เย้